ต้องเอาจั่งซี้เลยพี่น้อง เอาจั่งซี้ดีกว่านะครับ ขายาวสิมันแซ่บเลย โอ้ เห็ดมันได้ออกอยู่เด้อพี่น้องเนาะ นี่ครับ ปีกายนี่ผมก็มาเอานี่แหละ แต่ปีนี้คือหน่อยแต่ว่า นี่ บ่ตัดขาแล้วเนาะพี่น้อง มีแต่ขี้ดินบ่ บ่เป็นหยังหรอก นี่ครับ สวัสดีครับ พ้อกันคือเก่าครับพี่น้อง ทั้งช่องคนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ดครับผม เอฟซีครับ มื้อนี้ผมสิพาเอฟซีมาลุยหาเห็ดพี่น้อง เห็ดปวกพี่น้อง เห็ดปวก แต่เก่าผมเคย ปีกายนี่ผมเคยมาเอาอยู่แถวนี้ครับ แล้วปีนี้เฮามาเบิ่งกัน มาลุ้นนำกันครับ เอฟซีครับ ไป ติดตามลุยหาเห็ดนำกันครับผม หาเก็บเห็ดปวก เห็ดเผิ้งขมพี่น้อง มันเกิดขึ้นตามคลองนำหมู่นี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปลุยเบิ่งกันครับ หาเบิ่งกันครับ ไป <laughs> พี่น้องเบิ่งแนวใส่เฮาดู <laughs> ว่าสิได้หรือบ่ได้พี่น้อง โอ้ย หน้านี้จันทบุรีมันฝนตกดูพี่น้อง ฝนตก ตกบ่เซาจักเทื่อเด้ ตกแดดแน่ คราวเดียวก็ฝนตก แดดแน่คราวเดียวก็ฝนตก อ้าว หาเบิ่งดูพี่น้อง อุ้ย อุ้ย แม่นแท้เลยพี่น้องนี่ เห็ดปวกแท้ๆ นี่ โอ้ นี่ครับ ดอกหนึ่งพี่น้อง ครับ ได้แล้วครับ หนึ่งดอกแล้ว นี่ครับ ปวก เห็ดปวกครับผม เอาใส่ตะกร้าเฮานี่แหละ นี่ดอกเดียวเดียว เดี๋ยวพี่น้อง มันยามมันออก มันสิออกเป็นหมู่เลยเด้ เดี๋ยวผมหาเลาะเบิ่งอีกก่อน โอ้ มี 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 พี่น้อง มีอยู่ มีอยู่ ครับ นี่ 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 สองดอกนี่ นี่ นี่ครับ สองดอกนี่พี่น้อง ครับ เจอแล้ว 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 นี่ โอ้ ดอกงามๆ เลยพี่น้อง นี่ครับ ดอกหนึ่ง นี่ เอ้า เห็ดปวกอีหลี พี่น้อง เอา สามดอกแล้วครับนี่ สามดอกแล้ว สามดอกแล้ว โอ้ ฮอยคนเขี่ยหา ถึงไปแห้งตัวนี้ ฮอยคนเขี่ยหาพี่น้องเอ้ย เป็นวุ่นเบิดแล้ว ฮอยเขาเจ้าเขี่ยครับ โอ้ย เขาเจ้ามาเอาก่อนพี่น้อง เฮ้ย มันยังเหลือไว้อยู่นี่ โอ้ย โอ้ ใครอยู่ ใครยังเหลือให้อยู่ นี่ครับ เห็ดปวกอิหยังวะ เนาะ สวย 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 มีปนอยู่ตัวนี้ เอ้า โอ้ย น้องเอ้ย เห็ดปวกครับ เห็ดปวก เห็ดปวก นี่ครับ มันขึ้นเป็นหมู่ที่เลยพี่น้อง นะครับ นะ สวยงามครับผม สวยงาม นี่ นี่พี่น้อง เดี๋ยวอีกเพียงครับ นะครับ เดี๋ยวขึ้นอีกครับพี่น้อง เนี่ย นะครับ แม่นอันเดียวเบิดเลยครับพี่น้อง เนี่ย นะครับ แม่นอันเดียวเบิดเลย เห็นบ่บาดนี้ คักบ่เพีย เอา จะเพิ่มเด้อ กูฉี่อยู่ <laughs> เนี่ยครับพี่น้อง เห็ด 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 ใส่เข้าไป โอ้ย พี่น้อง เดี๋ยวค่อยไปขูดออกทีหลังเนาะ เก็บไปจั่งซี้ก่อนน่ะ นี่ครับ มาขูดทีหลังเอา งามแต่ว่า นี่พี่น้อง โอ้ เห็ดมันได้ออกอยู่เด้อพี่น้องเนาะ นี่ครับ ปีกายนี่ผมก็มาเอานี่แหละ แต่ปีนี้คือหน่อยแต่ว่า นี่ บ่ตัดขาแล้วเนาะพี่น้อง มีแต่ขี้ดินบ่ บ่เป็นหยังดอกว่า นี่ครับ ตัดเอาเนาะ ตัดเอาให้เสียมันไว้นี่คือเก่าครับ ผม เอาเสียมัน ให้เสียมันสิบ่เกิดอีก เราต้องตัดเอา เดี๋ยวเอาเสียมันไว้ครับพี่น้อง หามื้อรุ่นเฮามาเก็บกินอีกครับ เสียมันไว้ เอาเสียมันไว้ เอา นี่ครับ เฮาตัดเอาแต่ดอกมันดีกว่า นะ นะครับ อุ้ย เสียดายขามันต้องเอาจั่งซี้เลยพี่น้อง ดึงจั่งซี้ดีกว่านะครับ เสียดายขามัน เนี่ย ขายาวๆ จั่งซี้มันแซ่บเลยนี่ เนี่ย ขามันนะ อู้ ขายาว เนี่ย เอา โอ้ ฮอยคนมาเคลียร์เอาพี่น้อง เขาเจ้า สงสัยเขาเจ้าสิเอาบ่เบิดละมั้ง เขาเจ้ามาเคลียร์ไป ฮอยเคลียร์ใหม่ๆ อยู่ครับ มันเขาเจ้าเคลียร์ใหม่ๆ อยู่เด้ เขาเจ้าสิเคลียร์แล้วเอาบ่เบิดอะ นี่ โอ้ นี่ครับพี่น้อง โอ้ เจ้าเคลียร์จนมันเบิด มาตอนเขาเจ้าพี่น้องเอ้ย มาบ่ทัน มาบ่ทัน อุ้ย เจ้าเคลียร์จนมุ่นเบิดเนาะ มีอีกบ่ มีคนเขี่ยไหม เจ้าเขี่ย เอา ตื่มกันไป นี่พี่น้อง ตื่มกัน ตื่มกัน นี่ครับ พี่น้อง สองดอกหนึ่ง นี่ อึบ เนี่ย สองดอก สองดอก นี่ครับ เอา ค่อยเก็บไปพี่น้อง ค่อยเขาเจ้ามาบ่ทันเขาเจ้าพี่น้อง เขาเจ้าออกไปก่อนมา เสียดายแต่ว่า บักเห็ดขอนนี่เขาเจ้าคือบ่เอาวะ โอ้ย ฮอยคนเหยียบตัวนี้แหม เขาเจ้าเหยียบบ่เห็นแหม โอ้ย เขาเจ้าเหยียบไป เหยียบจนมุ่นไหม เขาเจ้ามือเขี่ยหาแล้วเขาเจ้าบ่เห็น เขาเจ้าเหยียบ อุ้ย มาบ่ทันเขาเจ้าพี่น้องตะกี้ ผมมาเอานี่แล้ว นี่ครับ มาบ่ทันเพิ่น เพิ่นเอา เขาเจ้าเอาไปก่อนแล้วพี่น้องเอ้ย มาบ่ทันเขาเจ้า ผมเขาเจ้าเขี่ยดู ป๊าด เขาเจ้าเขี่ยได้หลายเลย เสียดาย เสียดาย โอ้ย พี่น้อง <laughs> นี่ครับ มันซึมนั่นเขาเจ้าไปเบิดแล้วแหม เดี๋ยวหามึง ค่อยหามึงไปนี่ละ เขียนมี โอ้ย มาบ่ทันเพิ่นพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าเขี่ยไปแล้วครับ เขาเจ้าเขี่ยไปแล้ว ผมมาได้ฉี่แล้วพี่น้อง ได้ส่ำนี้แหละ <laughs> เขาเจ้าเอาไปเบิดก่อนครับ เฮามาฉี่เก่าเขาเจ้าครับ เขาเจ้ามาก่อนแป๊บเดียวเลย ในสายนี่พอดีเนาะ มาหาทางนี้เนาะ มันอีสานพาลุยติเนาะ ผมก็เลยว่าสิพาพี่น้องเอฟซีมาเก็บเบิ่งครับ ถ้ามันขึ้นนี่พี่น้อง กะต่านี่ ตะกร้าส่ำนี้นี่เหลือเลย พอดี ได้ส่ำนี้ก็ได้ป่นหนึ่งอยู่พี่น้อง จี่บักพริก จี่บักพริกแห้งๆ เอ้ย จี่บักพริกเป็นใส่ แล้วเราก็ต้มซุปกัน ได้แล้วคือเก่าครับผม ซุปเห็ด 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 เอา เดี๋ยวผมพาไปเฮ็ดวิธีการเฮ็ดกินมันพี่น้อง ได้ส่ำนี้ก็สิพอกินอยู่เด้อ ถ้าเฮาไปซุป เดี๋ยวผมเฮาไปเฮ็ดกินกันครับ เฮ้ย พี่น้องเอ้ย มาบ่ทันเพิ่นได้ส่ำนี้แหละครับ ไปป่นกินแลงกันพุ้นละพี่น้องบัดนี้ ไปเบิ่งเฮาไปได้ส่ำนี้ก็พอกินพออยากอยู่ดอกมั้ง ป่นใส่นี่นั่นเข้าไปพี่น้อง ไปกินป่นเห็ดนี่นำกันครับพี่น้อง ไป กลับแล้วครับผม ความสะอาดเรียบร้อยแล้วครับ นี่ขูดดินขูดดอนออกเรียบร้อย นี่ครับ ได้ประมาณนี้แหละพี่น้องนี่ แล้วผมจะเอาลงใส่หม้อเลย เอ้า หม้อคือมีไฟวะ เปิดไฟหน่อย นี่บ่ต้องใส่น้ำหลายครับ เห็ดมันน้อย มันจั่งสิหวาน ยามเฮาไปซุป บ่ได้ปิ้งนะพี่น้อง เพราะว่ามันบ่มีเตาปิ้งครับ เดี๋ยวผมสิแบบต้มซุปเลยพี่น้อง ต้มใส่น้ำปลาร้าหน่อยหนึ่งเนาะ แล้วก็สิต้มสุกแล้วก็สิซุปเลย ซุปกินแลงพอดีพี่น้อง ได้ซุปกินแลงพอดี บ่ได้หลายครับ พอดีมันเขาเจ้าไปเอาก่อน เพราะเขาเจ้าเคลียร์จนมุ่นเบิด เหยียบมุ่นก็มี เขาเจ้าคือสิได้หลายอยู่ว่าผู้ไปก่อน แต่ว่าเฮาได้ส่ำนี้แหละพี่น้อง นี่มาซุปกินแลงครับ ป่นเห็ดมื้อนี้ครับ ป่นเห็ด ป่นเห็ดโคน เห็ดปวก นี่ครับ เดี๋ยวรอให้มันสุกจักหน่อยครับ นี่พี่น้อง ต้มเรียบร้อยแล้วครับ ตักออกจากหม้อเรียบร้อยแล้ว นี่พี่น้อง โอ้ ได้หลายเติบอยู่พี่น้อง แล้วซุปบัดนี้ ต้มใส่น้ำปลาแดกจักหน่อยเด้อพี่น้อง จั่งนัวเนาะ นี่หอมเฮาสิใส่ครับ นี่เฮาสิใส่ต้นหอมครับผม มีต้นหอม แต่ว่าอันมีสะระแหน่ใส่แซ่บอยู่เนาะ นะครับ แต่ว่ามันนี่มีแต่ต้นหอม เอาส่ำนี่แหละพี่น้อง พริกเฮาก็จี่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวจะใส่ครกตำแล้วครับพี่น้องมัน เอาครับ นี่ใส่พริกลงไปครับผม พริกเฮาจี่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ใส่ลงไป
ผงนัว
ผงนัว
ตำ
ตำครับ มันจั่งบ่ฟงพี่น้อง ใส่ผงนัวเข้าไปก่อนแล้วจั่งตำ จั่งบ่เด่นเข้าตา เอาครับ บัดนี้ตำแหลกๆ แล้วก็ พริกแหลกแล้วก็เอาเห็ดเฮาลงไปเลยครับ นี่ นี่ครับ ได้ซุปจนได้วะมื้อนี้ ไปเอาขี้เก่าเขาเจ้า นี่พี่น้อง โอ้ หอมหอม เอ้า แล้วทีนี้
เด้อ
นี่ครับ หลังจากที่เฮาตำ
น้ำปลาร้า
แล้ว แล้วเฮาก็หยอดเอาปลาร้าลงไปอีกหน่อยหนึ่ง เพราะว่าเฮาต้มใส่แล้วครับ เฮาต้มใส่เทื่อหนึ่งแล้วเด้ครับ
ก็จั่งว่านั่นแหละ เพิ่มนิดนึง
เอาใส่หอมลงไปครับ ใส่หอมลงไปครับผม นี่ ป๊าด คือหอมเตะดังจนเพื่อนเดินมัน นี่ครับ พี่น้องมากินเด้อเฮียนี่ มาใส่นำกันครับ ซุปเห็ดหรือป่นเห็ดนี่แหละพี่น้อง เห็ดที่เฮาได้มาหลาย เฮาบ่ได้พอแกงครับ เลยมาซุปเอา ซิมนี่จักหน่อยกัน ซิม ซิมครับ แซ่บแล้ว
พอดีเลย
เอานั่นใส่อีกหน่อยหนึงก็ได้
ยัง
ครับ หยอดน้ำปลาร้าลงไปอีกหน่อยหนึง
อันนี้บ่ต้องใส่ติ
เอา
นี่เพิ่มเติมติ
เพิ่มเติมครับ
บ่ต้องใส่
เติมน้ำปลาร้าลงไปอีกหน่อยหนึงครับผม
<laughs>
ใส่ปลาร้าลงไปอีกหน่อยหนึ่งครับ เออ เอาบาดนี้แซ่บคักเนาะพี่น้อง ขาดบ่ได้ตัวปลาร้า แซ่บคัก นี่ แซ่บคักนะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานเบิ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวจะเบิ่งเด้อมื้อนี้ ที่อยู่ทางหน้ากล้อง นี่ครับ
ใส่จาน
ตักใส่จานเลยครับบาดนี้ โอ้ ได้จานใหญ่เลยพี่น้อง เนี่ยพี่น้องครับ จานเบ้อเร่อเลย นี่ เทเลยพี่น้อง โอ้ มาพี่น้อง สุดยอดเลยครับ แซ่บๆ นำกันเลยพี่น้องนะ น่ากินมากครับผม นี่ครับ น่ากินมาก
กินดิฮะ
นี่ครับพี่น้อง อาหารแลงเฮาพี่น้อง ไปหาเห็ดได้ซุปพอดีครับผม นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็นี่แหละครับ เป็นเชฟของคนอีสานหากินหาอยากพี่น้อง ได้มาเฮาก็เคลียร์ไปพี่น้อง ขอบพระคุณมากๆ FC เก่า FC ใหม่ที่เข้ามาติดตามนะครับ นะครับ ขอบพระคุณมากๆ ครับผม นะครับ ไปเก็บเห็ดก็ไปถือ เขาเจ้าไปเอาก่อนพี่น้อง ก็เลยได้ บ่ได้แกง ก็เลยได้มาซุปนะครับ ครับ แซ่บๆ นำกันครับ เนี่ย ครับ แล้วฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้คือเก่าครับ กับคนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ดเด้อพี่น้อง ฝากไว้นำครับผม ฝากกดแชร์นำหน่อยเด้อครับผม ครับ ขอบคุณมากๆ ครับ เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ